บท่านจตุพรครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับพี่บรรณวิทย์ครับ
โอ้โหผมอิจฉาท่านจังเลยตอนนี้ท่านดังกว่าละครเรื่องอเจ้าแล้วนะคิวยาวเหยียดเลย <laughs> เรื่องเดียวเลยพูดมาให้หมดเลยในฐานะที่ท่านโดนติดคุกมาแล้วทำไม ออกกฎราชทานมันเอื้ออำนวยให้กับ ทักษิณคนเดียววะ
คือคือโดยข้อเท็จจริงเนี่ย ถ้าไม่มีเรื่องของนายกทักษิณเนี่ย แล้วแม้กระทั่งว่ามีเรื่องของนายกทักษิณแต่ว่าตัวนายกทักษิณแกอยู่ในคุกเนี่ย คนก็จะไม่มีความรู้สึก คือตามที่ได้มีการพยายามอธิบายให้ฟังว่า กฎหมายเนี่ยนะครับพระราชบัญญัติมีในปีหกสิบกฎกระทรวงมีปีหกสาม และก็ระเบียบราชทัณฑ์เนี่ย มีในปีหกหก คือที่น่าสังเกตก็คือว่าระเบียบนี้เนี่ย ลงนามประกาศโดยรักษาการอธิบดีกรมราชทัณฑ์ปัจจุบันเป็นปลัดกระทรวงเนี่ย ลงนามในวันที่หกธันวาคม
ค่ะ
จะเห็นได้อย่างชัดเจนว่าเหตุที่ลงวันที่หกเนี่ยซึ่งเป็นข้อสังเกตนะครับว่า เนื่องจากว่านายกทักษิณเนี่ย จะออกจากโรงพยาบาลตำรวจเนี่ย ได้มีเพียงสองกรณีเท่านั้น หนึ่งมีพระราชกฤษฎีกาอภัยโทษทั่วไป ซึ่งหลังจากที่นายกทักษิณได้มี พระบรมราชโองการลดโทษ เพราะตัวเองยอมรับถึงการกระทำความผิด สำนึกในการกระทำความผิดจึงได้รับพระมหากรุณาธิคุณ โดยการถวายความเห็นประกอบพระบรมราชวินิจฉัยของรัฐบาลเนี่ย จึงได้รับการลดโทษจากแปดปีเหลือเพียงแค่หนึ่งปี ทีนี้เนี่ยนะครับถ้ามีพระราชกฤษฎีกาอภัยโทษทั่วไปเนี่ย ซึ่งก็มีการนะครับ ทางการข่าวก็พยายามกันตั้งแต่เดือนตุลาเพราะมีวันสำคัญ จนกระทั่ง ถึงเดือนธันวา นะครับและก็ปรากฏว่าไม่มีพระราชกฤษฎีกาอภัยโทษทั่วไป ในวันที่ห้าธันวา วันที่หกธันวาวันรุ่งขึ้นเนี่ย ระเบียบนี้เนี่ยนะครับที่ สามารถนะครับไปคุมขัง ที่บ้านแทนเรือนจำได้ นะครับจึงคิดเป็นอื่นไม่ได้ ความเป็นจริงเนี่ยนะครับ การจะระบายผู้ต้องขังเนี่ยควรจะทำกันมาตั้งนานแล้วเนื่องจากว่ากระบวนการยุติธรรมเรามีปัญหา และเนี่ยนะครับในส่วนของศาลยุติธรรมเองนะครับก็สามารถที่จะปฏิรูปนะครับองค์กรไปแล้ว เดิมทีเนี่ยนะครับ ในส่วนงานธุรการที่เกี่ยวข้องกับการใช้งบประมาณในการสร้างศาลทั้งหลายเนี่ยจะขึ้นอยู่กับกระทรวงยุติธรรม ต่อมาเขาก็ยกเครื่องนะครับปฏิรูปก็คือหมายความว่าเขาตั้งสำนักงานศาลยุติธรรม ไม่ขึ้นกับกระทรวงยุติธรรมต่อไป ในส่วนของอัยการ นะครับเดิมสังกัดกระทรวงมหาดไทย ก็เนี่ยนะครับก็มาเป็นองค์กรอิสระล้อกับศาลเป็นอัยการสูงสุด มันไม่ขึ้นกับกระทรวงมหาดไทยนะครับซึ่ง ก็ มีรัฐมนตรีมหาดไทยทั้งกระทรวงยุติธรรมรัฐมนตรีมหาดไทยล้วนเป็นนักการเมือง สำนักงานตำรวจแห่งชาติ นะครับก็พยายามที่จะปฏิรูปแต่ไม่ไม่สามารถปฏิรูปได้เต็มเหมือนกับศาล เหมือนกับอัยการสูงสุด นะครับก็ยังถูกกำกับดูแลโดยนายกรัฐมนตรีเป็นประธานกตรโดยตำแหน่ง นะครับก็เงารังสีมีอำนาจเต็ม ต่อมาเนี่ยนะครับในส่วนของทางกรมราชทัณฑ์ซึ่งเป็นปลายทางเนี่ย ยังสังกัดกระทรวงยุติธรรมอยู่ นะครับซึ่งแน่นอนที่สุดก็ขึ้นอยู่กับนักการเมือง ระเบียบฉบับนี้เนี่ยนะครับ เพียงแค่การกำหนดกว้างๆเป็นนักโทษตามกฎหมายราชทัณฑ์ กฎกฎหมายราชทัณฑ์หมายถึงว่า นักโทษที่มีหมายจำคุกเมื่อคดีถึงที่สุดออกโดยศาลเนี่ยก็เข้าเป็นนักโทษของราชทัณฑ์แล้ว เว้นคดียาเสพติดกับคดีความผิดเกี่ยวกับทางเพศนะครับที่เหลือก็อยู่ที่ดุลพินิจของคณะกรรมการชุดนี้ นะครับซึ่งรองอธิบดีกรมราชทัณฑ์เป็นประธานที่จะพิจารณานะครับให้ นักโทษสามารถไปถูกคุมขังได้ ไม่ว่าสถานที่ทางศาสนาวัดโบสถ์มัสยิดและก็ที่บ้านที่มีทะเบียน ดังนั้นเนี่ยนะครับเมื่อหนทางเรื่องพระราชทานอภัยโทษทั่วไป วันที่ห้าไม่บังเกิด การที่จะพักโทษในข้อที่สองเนี่ย นะครับถ้าตามการพักโทษตามปกติเนี่ย ต้องรับโทษมาแล้วเนี่ยสองในสามแบบกรณีเทพไทยเสนพงษ์เนี่ย ต้องโทษสองปีติดคุกปีครึ่งจึงได้รับการพักโทษติดกำไล อี เอ็ม และถูกควบคุมตัวระบุพื้นที่เป็นจังหวัดซึ่งเขาก็ต้องการที่จะ ใช้จังหวัดกรุงเทพเนี่ยนะครับออกนอกกรุงเทพไปนครต้องขออนุญาตจากกรมควบคุมประพฤติเป็นรายๆเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับถ้าถ้าต้องการใช้กระบวนการปกติเรื่องการพักโทษเนี่ย ก็ยังไม่เข้าคุณสมบัติถ้าจะใช้หนึ่งในสามวันที่ยี่สิบสองธันวาเนี่ยนะครับก็เป็นเรื่องใหญ่ที่กระทรวงจะต้องรับผิดชอบซึ่งนักการเมืองเขาต้องกระโดดหนีเพราะเห็นว่ามันเป็นของร้อน ระเบียบนี้เนี่ยนะครับจึงถูกออกมานะครับซึ่งความเป็นจริงแล้วนะครับมันควรออกมากันตั้งนานแล้ว นะครับเพราะกฎหมายมีปีหกสิบกฎกระทรวงหกสิบสามแต่มาออกในวันที่ เห็นว่าพระราชการพระราชทานอภัยโทษทั่วไปวันที่ห้าไม่ไม่เกิดขึ้น นะครับคิดเป็นอื่นไม่ได้นี่มองจากบุคคลภายนอกเข้าไป
เข้าใจเลยครับ
นายกทักษิณจึงมีคุณสมบัติเข้าทุกข้อนะครับคือระเบียบนี้นะครับถ้าใช้กับบุคคลที่เป็นผู้ต้องขังทุพพลภาพนะครับเช่นตาบอด นะครับอัลไซเมอร์แล้วนะครับเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตแล้วไปขังไว้ที่บ้าน ผมว่าแล้วนะตัวเขาอยู่ในคุกติดคุกมาเป็นเวลานานเนี่ย ใครก็ไม่มีความรู้สึกว่าขัดข้อง แต่ว่ากรณีชั้นสิบสี่เนี่ย ตั้งแต่เดินทางกลับมายังประเทศไทยวันที่ยี่สิบสองสิงหาเนี่ย จนกระทั่งบัดนี้ไม่ได้ติดคุกแม้แต่เพียงวันเดียว จากกล่าวอ้างเนี่ยนะครับเรื่องขบวนการพิจารณาก็ไม่ได้เพราะว่าตัวเองเนี่ยนะครับได้ถวายฎีกา
ครับ
ต่อพระมหากษัตริย์ ว่ายอมรับถึงการกระทำความผิดยอมรับคำพิพากษาและสำนึกต่อการกระทำความผิดแล้ว นะครับแต่ปรากฏว่าไม่เข้าไปสู่ในเรือนจำเลย ทีนี้เนี่ยนะครับวันนี้ผมฟังการแถลงของประธานกรรมาธิการตำรวจ ในส่วนของโรงพยาบาลกับเรือนจำก็ยังให้การขัดกัน ในส่วนของนะครับโรงพยาบาลราชหมายถึงโรงพยาบาลราชทัณฑ์โรงพยาบาลตำรวจก็ไปกันคนละทิศคนละทาง ก่อนหน้านี้ผู้สื่อข่าวไปถามนายกรัฐมนตรีก็บอกไม่เกี่ยวกับตน ถามกระทรวงยุติธรรมรัฐมนตรีก็บอกว่าเป็นเรื่องของปลัดกระทรวงเป็นเรื่องของกรมราชทัณฑ์นะครับแต่โดยข้อเท็จจริงก็เราก็ต้องรู้ว่า ผู้ที่ทรงอำนาจทางการเมืองอย่างแท้จริง ใครก็รู้สึกได้นะครับแม้ว่าทางกฎหมายอาจจะไม่มีบทบาทปีหน้าที่แต่ทุกคนว่าทุกคนก็ย่อมรู้ว่าสถานะของชั้นสิบสี่นั้นนะครับมีอำนาจเหนือกว่านะครับผู้บริหารในรัฐบาลชุดนี้และกลไกของข้าราชการก็ขึ้นอยู่กับกระทรวงยุติธรรมกระทรวงยุติธรรมก็ขึ้นกับรัฐบาล ก็ต้องดูต่อว่ารัฐบาลขึ้นกับใคร เห็นไหมครับ
อืม ครับ
ทีนี้พอมาเป็นวงรอบเนี่ยนะครับพอให้อำนาจในส่วนข้าราชการ ข้าราชการก็อยู่ภายใต้นักการเมือง นะครับแน่นอนที่สุด เรื่องนี้มันเป็นบาดแผลของสังคมไทยตามลำดับอยู่แล้ว
ครับ
คำพิพากษาของศาลต่อไปจะไม่มีความหมายอีกต่อไป นะครับเพราะว่าต้องคำพิพากษาสิบปีนับพร้อมคดีเหลือแปดปี ได้รับพระมหากรุณาธิคุณเหลือปีหนึ่งยังไม่เข้าคุกแม้แต่เพียงวันเดียวเลย
ครับ
ตามคำประกาศเดิมว่าต้องการกลับมาอย่างเท่ๆ นะครับแต่ว่ามันเป็นบาดแผลร้าวลึกของสังคมไทย ยิ่งเลยนะครับถ้ามาใช้ระเบียบฉบับนี้เนี่ย นะครับผมเชื่อว่าเนี่ยครับยิ่งกว่าใบเสร็จเลย คือความเป็นจริงเนี่ยนะครับไม่ต้องอ้างเรื่องข้อกฎหมายตั้งแต่พระราชบัญญัติกฎกระทรวงจนกระทั่งระเบียบนะครับ แต่หมายความว่าถ้าขืนไปใช้บริการนี้เนี่ยนะครับแม้ว่ากฎหมายระเบียบจะให้ แต่ว่าโลกติเตียน
เออ
สังคมจะยอมรับไม่ได้ว่าคนต้องคำพิพากษาถ้าคุณอยู่ในคุกเนี่ย
ครับ
นะครับหรือว่าสมมุติว่าเจ็บไข้ได้ป่วย พอรักษาโรงพยาบาลตำรวจเนี่ยนะครับซึ่งปกติก่อนจะไปโรงพยาบาลตำรวจต้องไปโรงพยาบาลราชทัณฑ์ก่อน นี่ก็ไม่ได้ไปโรงพยาบาลราชทัณฑ์ ลัดเข้าโรงพยาบาลตำรวจและที่สำคัญก็มีการให้ข่าวว่าอยู่ระหว่างการพักฟื้นถ้าพักฟื้นเนี่ยต้องถูกส่งตัวกลับมาโรงพยาบาลราชทัณฑ์
ครับ
โรงพยาบาลราชทัณฑ์เนี่ยนะครับผมเข้าคุกออกคุกมาห้าครั้งเนี่ย ได้ใช้เนี่ยนะครับอย่างน้อยครั้งสองครั้งเนี่ย
ครับ
โรงพยาบาลราชทัณฑ์มีศักยภาพในเรื่องการพักฟื้นในการรักษาอะไรมากมาย ยกเว้นเนี่ยนะครับบางโรคที่เกินกว่าแต่ถ้ารักษาหายเหมือนผู้ต้องขังรายอื่นๆนั้น จะต้องเอาตัวกลับมานะครับแต่ปรากฏว่า เกือบหนึ่งร้อยยี่สิบวันแล้วขาดแปดวันเนี่ย ก็ยังไม่กลับเข้าโรงพยาบาลราชทัณฑ์หรือเข้าสู่เรือนจำแม้แต่เพียงวันเดียว ในอนาคตนะครับถ้าบ้านเมืองอยู่ในท่ามกลางความถูกต้อง ในเรือนจำพิเศษเนี่ยนะครับมีกล้องทุกอนูนะผมเป็นคนเข้าคุกออกคุกมาห้าครั้งเนี่ย โรงพยาบาลตำรวจ นะครับแน่นอนที่สุดผู้ต้องขังหนึ่งรายเนี่ย รักษาภายนอก จะต้องใช้เนี่ยนะครับผู้คุมติดตามไปเนี่ยสี่ราย ระบบการดูแลการอะไรจะต้องมีการบันทึกมีการรายงานและก็มีกล้องบันทึกเนี่ยนะครับทีวีวงจรปิดเนี่ยยังไงก็ต้องบันทึกเป็นบุคคลสำคัญเนี่ย นะครับทั้งหมดจะเป็นหลักฐาน และที่สำคัญที่สุดนั้นเนี่ยนะครับ เราเองเนี่ยนะครับนับตั้งแต่หลังจากไปอยู่โรงพยาบาลไม่กี่วันมีคนไปเยี่ยมหลังจากนั้นนะครับเวลาเกือบร่วมสามเดือนนั้น ไม่เคยมีภาพปรากฏเรื่องคนไปเยี่ยมเลยบอกว่าจะเยี่ยมในทางลับ อะไรก็ว่ากันไปแต่ต้องพิสูจน์ทราบ ทั้งหมดเมื่อเป็นข้อสงสัยเนี่ยทางคณะกรรมาธิการตำรวจเนี่ยนะครับคุณชัยชนะเดชเดโชเนี่ย วันนี้พอเรียกหน่วยงานต่างๆไปก็ไม่ได้รับคำตอบ นะครับในสัปดาห์ต่อไปเขาก็จะเรียกมาอีกรอบหนึ่งในระดับรัฐมนตรีปลัดกระทรวงและอธิบดี นะครับและคุณหมอใหญ่โรงพยาบาลตำรวจ เรื่องนี้เนี่ยนะครับเป็นเรื่องสร้างความอึดอัดใจ กับบรรดาข้าราชการ และผมเองก็เห็นว่าเนี่ยนะครับถ้ากล้าที่จะใช้ระเบียบนี้ นะครับเพื่อชั้นสิบสี่เนี่ย สิ่งนี้เนี่ยนะครับมันจะเป็นปัญหากระแทกอารมณ์ใหญ่ของสังคมไทยกันอีกรอบหนึ่ง เพราะเนี่ยนะครับคำพิพากษาของศาลจะไม่มีความหมายอีกต่อไป นะครับประมาณนี้ครับ
ในฐานะที่ติดคุกมาแล้วห้าครั้งนะครับ
ครับ
เบื่อยังครับ
ผมยังมีโทษรออยู่ครับ
โอ้โห
ผมไม่เคยหลบหนีนะ
ฮะ
ทั้งที่ทุกเรื่องเนี่ยนะครับที่ผมติดคุกไม่เคยมีเรื่องส่วนตัวแม้กระทั่งคดีเดียวนะ
โอ้ ครับ
เป็นเรื่องการต่อสู้กันทั้งสิ้น และที่สำคัญที่สุดนั้นเนี่ยนะครับ ชั้นสิบสี่เองก็ต้องรู้ว่า ประชาชนที่เขาไปสู้เนี่ยนะครับเอาคู่ขัดแย้งก่อน คู่ขัดแย้งทั้งฝ่ายต่อต้านฝ่ายสนับสนุนเนี่ยนะครับต่างบาดเจ็บล้มตายกันทุกฝ่าย ติดคุกเนี่ยนะครับครอบครัวพินาศย่อยยับล้มละลาย ในซีกของการเมืองเนี่ยนะครับ ก็อุ้มสมกันหมดแล้วทั้งฝ่ายต่อต้านฝ่ายสนับสนุน บ้านเมืองนี้ไม่เหลืออะไรแล้วนะครับเหลือภาคประชาชนอยู่ข้างนอก สิ่งเดียวที่จะดำรงรักษาเอาไว้เนี่ยนะครับ คือเรื่องกระบวนการยุติธรรม ไม่มีคนไทยคนใดเนี่ยครับได้รับโอกาสเนี่ยนะครับแปดปีเหลือปีเนี่ย ปีก็ยังไม่เข้าสักวันเลย และมีหนำซ้ำเนี่ยนะครับระเบียบอันเนี้ย นะครับจะอ้างอย่างไรก็ตามนั้นเนี่ยนะครับคือมีเวลาออกกันมาตั้งนานแล้ว แต่ว่ามาออกหลังจากวันที่ห้าธันวาเพียงแค่วันเดียวนั้น ล้วนแต่เป็นข้อพิรุธข้อสงสัยกันได้นะครับคือจะอ้างคณะกรรมการทำงานกันมาเตรียมการกันมาแต่มันบังเอิญหรือเปล่าว่า หลังจากวันที่ห้าธันวาเพียงแค่วันเดียวเขาเห็นว่าไม่มีการอภัยโทษทั่วไปแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเรื่องนี้ผมเองก็เห็นว่า คำว่าโลกติเตียนมันเป็นคำใหญ่มากนะ ชั้นสิบสี่เป็นถึงอดีตนายกรัฐมนตรีสองครั้ง มีคนไปตายให้กับตัวเองหรือมีคนไปต่อสู้นะครับกับตัวเองในบาดเจ็บล้มตายเป็นจำนวนมาก ติดคุกกันระเนระนาดในซีกการเมืองก็ติดคุกในซีกนักต่อสู้ก็ติดคุกไปตายในคุกกันมากมาย แต่ตัวเองเนี่ยนะครับไม่ได้ลิ้มรสความเจ็บปวดอันนี้บ้างเลยเหรอ ติดคุกแม้แต่เพียงวันเดียวก็ยังไม่ได้เข้าไปเรือนจำไม่กี่ชั่วโมงเนี่ยในเรือนจำมีกล้องบันทึกทั้งหมดนะ ว่าวันนั้นเกิดอาการป่วยจริงหรือไม่อยู่ในส่วนไหนส่วนใดเนี่ยนะครับ แต่ปรากฏว่านะครับปรากฏว่าเรื่องนี้เนี่ยเต็มไปด้วยข้อสงสัย ผมก็อยากจะดูน้ำหน้าเหมือนกัน ว่าท้ายที่สุดจะกล้าใช้ระเบียบเนี่ยนะครับไปคุมขังที่บ้านหรือเปล่านะครับเพราะเรื่องนี้เนี่ยวันนี้ดูยังไม่มีเรื่องนะแต่ว่าวันไหนเนี่ยคนไทยบอกว่ามันมากไปแล้ว วันนั้นแหละมันจะเกิดเรื่องเราดูผู้นำต่างประเทศสิครับผู้นำประเทศเปรูเชื้อสายญี่ปุ่นเนี่ย ได้รับเลือกตั้งเป็นมีคะแนนท่วมท้น แต่ถูกดำเนินคดีข้อหาทุจริตคอร์รัปชันรับสินบนละเมิดสิทธิมนุษยชน ศาลเปรูพิพากษาจำคุกยี่สิบห้าปี เขาติดคุกเต็มเนี่ยสิบห้าปีเพิ่งได้รับการอภัยโทษคนก็ไม่ว่าอะไรเพราะว่าติดคุกตั้งแต่อายุเจ็ดสิบมาปล่อยตัวอายุแปดสิบห้า ดูผู้นำประเทศเกาหลีใต้
ชื่อนายฟูจิโมริครับ ท่านท่านจตุพรนะเขาชื่อฟูจิโมริฮะติดยาวเลยสิบห้าปีเพิ่งออกมา
ประธานาธิบดีหลายคน ครับติดมาสิบห้าปี
ครับฟูจิโมริครับครับ
ครับติดมาสิบห้าปี
อ่า
ดูประธานาธิบดีของเกาหลีใต้
ครับ
เกาหลีใต้นี่ก็ติดกันหลายคนนะครับกว่าจะปล่อยก็ ก็ตอนชราภาพกันมากหมดแล้วฟิลิปปินส์ ประธานาธิบดีสองคนก็ถูกขังผู้ชายหนึ่งผู้หญิงหนึ่ง
ครับ
เขาก็อยู่ในเรือนจำ การอภัยโทษก็เกิดขึ้นมาภายหลัง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่า เมื่อมีรองนายกอย่างน้อยสามคนก็ติดคุกไว้แล้วรัฐมนตรีนับไม่ถ้วนนะครับสารพัด บ้านเมืองนี้จะมีข้อยกเว้นให้กับคนบางคนได้อย่างไร นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ควรจะเป็นนั้นนะครับคือการรักษาไว้ซึ่งสิ่งที่ถูกต้องสิ่งดีงาม ซึ่งบัดนี้เราไม่เห็นสิ่งเหล่านี้เลย และผมเองก็เห็นว่านะครับถ้าเรื่องนี้มีการทำจริง นะครับเพราะว่าอยู่ดีๆก็มาประกาศ ประกาศก็เห็นว่าคุณสมบัติเข้าทุกข้อก่อนหน้านี้สองข้อไม่เข้านะครับและไม่เกิดขึ้นนะครับไอ้นี่จะเกิดปัญหานะครับก็เป็นการท้าทายอารมณ์คนไทยกัน ก็ไม่รู้แน่นะครับผมก็อยากจะดูน้ำหน้าคนไทยเหมือนกันว่า ว่าจะถูกยอมถูกตบหน้ากันกี่ครั้งเพราะคนไทยโดยนะครับโดยกมลสันดานรักซึ่งความยุติธรรมอยู่แล้ว และนี่นะครับที่คนเข้าไปสู้ให้กับนายกทักษิณก็ไปสู้เนี่ยนะครับพูดเรื่องสองมาตรฐานเรื่องความยุติธรรมและบัดนี้เนี่ยนะครับมาเกิดขึ้นเสียเอง ไม่รู้สึกรู้สาอะไรกันบ้างเลย
ครับ เพื่อนผมนะครับเขาชื่นชมท่านจตุพรมากเขาฝากถามมาเลยรู้ว่าวันนี้ผมได้คิวคุยกับท่านจตุพรเขาชื่นชมท่านเขาชื่อพลเอกปฐมพงษ์เกษรสุขครับเขาบอกช่วยฝากถาม
ครับฝากฝากความระลึกถึงไปด้วยครับ
ครับเขาฝากถามท่านจตุพรหน่อยเขาใช้คำพูดกับผมนะไอ้บันกูยังต้องไปดึงคอแม่งทุกอาทิตย์เลยสิบกว่าปีแล้วเนี่ยกูเชื่อว่าเขาไม่สุจริตกูไปประท้วงแถวหน้ากูโดนตำรวจมันตีทีเดียวคออย่างเอียงเดินไปไม่ตรงทางมันบอก สิ่งที่ได้รับคือเขากลับมาเป็นใหญ่แล้วควบคุมประเทศไทยได้อีกเขาถามว่าเขาควรจะทำยังไงครับท่านจตุพรครับ
คนเจ็บปวดประชาชนอกหักกันเป็นแถวแถวนะในทางความรู้สึก คือหมายความว่ามันเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เรื่องการทุจริตคอร์รัปชันก็มีอะไรเกิดขึ้นบาดแผลของสังคมใดๆก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ดูเสมือนหนึ่งว่าเป็นประเทศที่มีความว่างเปล่า แต่ละกระบวนการเนี่ยนะครับล้วนแต่มีความนิ่งเฉยต่อความอยุติธรรมที่เกิดขึ้น นี่มันเป็นบรรยากาศบ้านเมืองที่กำลังจะล่มสลายนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมเองก็เห็นว่า อย่างไรก็ตามนั้นอย่าประมาทอารมณ์ของคนไทย แม้ว่าคนไทยจำนวนมากเนี่ยนะครับอาจจะยังไม่ได้แสดงออกอะไร ผมเจอผู้คนมากมาย นะครับก็มาพูดคุยอารมณ์ความรู้สึกเดียวกันคือรับไม่ได้ นะครับคือวันเดียวยังติดคุกไม่ได้นี่หมายความว่าอย่างไรต้องคำพิพากษาแปดปี จากสิบปีนับพร้อมไปคดี นะครับได้รับการลดโทษเหลือปีนะครับเป็นพระมหากรุณาที่คุณอันยิ่งใหญ่เพราะตัวเองยอมรับการกระทำความผิดแล้วสำนึกการกระทำความผิดแล้ว อย่าไปอ้างถึงกระบวนการถูกยึดอำนาจอ้างไม่ได้แล้วเพราะตัวเองสารภาพสิ้นแล้วเนี่ยว่ายอมรับว่ากระทำความผิดจริง
ครับ
และสำนึกการกระทำความผิดแล้ว นะครับแต่ไม่ได้เลือกหนทางของอย่างที่วิญญูชนพึงกระทำคือยอมรับกระบวนการยุติธรรมซึ่งเทียบไม่ได้กับกรณีของคุณเปรมชัยนะ เปรมชัยนี่ถูกข้อหาสังคมประณามมากมายแต่เขาเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม เมื่อคำพิพากษาถึงที่สุดเขาก็เดินเนี่ยนะครับเข้าสู่เรือนจำทองผาภูมิอย่างสง่างาม คนไทยก็ให้อภัยเปรมชัยตั้งแต่วันนั้น และก็ไม่เคยสนใจเปรมชัยอีกเลยมารู้เปรมชัยอีกทีหนึ่งก็คือวันที่เขาได้รับการปล่อยตัว นี่คือคนไทยคนไทยนี่ให้โอกาสเสมอแต่ต้องมีความรับผิดชอบต่อโทษอันนั้น นี่เป็นสาระที่สำคัญ
เห็นด้วยเลยครับคำถามจากแฟนช่องสิบสามสยามไทยนะครับนี่ไลน์เข้ามาถามเลยถามท่านจตุพรนี่หน่อยสิว่าในฐานะเคยอยู่คุกมาหลายทีแล้วเนี่ยป่วยอยู่ ไอ ซี ยู เนี่ยแต่ละสี่เดือนเนี่ยมันเป็นโรคอะไรนะท่านจตุพร
ข้อขนาดผมนี่นะครับขนาดเอาผมยกตัวอย่างผมเอง
ครับ
ผมนี่ติดเชื้อในกระแสเลือดนี่นะครับเม็ดเลือดขาวปาเข้าไปสี่หมื่น ไปนอนโรงพยาบาลสามวันซึ่งหมอต้องให้ยาเนี่ยสิบสี่วันให้ยาผ่านสายน้ำเกลือเนี่ย สามวันนี่ผมต้องกลับเรือนจำแล้วนะครับทางโรงพยาบาลต้องตามมาให้ยาในในเรือนจำนี่ขนาดว่าไปโรงพยาบาลราชทัณฑ์ยังอยู่ได้เพียงแค่สามวัน
ครับ
ยังต้องให้กลับเรือนจำเลย
อืม
คือผมเองก็เห็นว่าใน ในเรือนจำนี่ถามว่ามีกรณีคนไปโรงพยาบาลตำรวจไหมมี ไปโรงพยาบาลรามาไหมมีโรงพยาบาลพระมงกุฎไหมมี แต่ว่าเมื่อรักษาเสร็จต้องกลับมาที่เรือนจำ
อืม
ถ้ายังการยังนะครับยังอยู่ระหว่างการพักฟื้นก็กลับมาที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์ ดีขึ้นก็มาที่อาคารพยาบาลในเรือนจำหรือจะเข้าไปในแดน นะครับในสถานที่ในคุมขัง ซึ่งเนี่ยนะครับกรณีนี้เนี่ยนะครับเป็นกรณีที่ทุกคนก็ตั้งข้อสังเกตมาตั้งแต่ต้น เพราะการประกาศว่าการกลับมาอย่างเท่ๆไม่ประสงค์จะติดคุกแม้แต่เพียงวันเดียวนั้นเนี่ย และบัดนี้มันก็เป็นอย่างนั้น นะครับเพราะฉะนั้นคนก็สงสัยกันตั้งแต่ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ที่คณะผู้ยึดอำนาจเอาสวไปโหวตให้ นะครับในวันเดียวที่เดินทางกลับมายังประเทศไทย นะครับให้จัดตั้งรัฐบาลที่แพ้การเลือกตั้ง นะครับและก็ คนที่ยึดอำนาจมาคืนอำนาจในคนที่ถูกยึด และเสร็จแล้วเนี่ยครับก็เป็นผู้รับสนองพระบรมราชโองการเป็นผู้ นะครับถวายความเห็นประกอบพระบรมราชวินิจฉัย นะครับจนกระทั่งว่าวันนี้ก็ไม่เข้าคุกแม้แต่เพียงวันเดียว ดังนั้นใครจะคิดอะไรก็ตามนะครับคิดว่าประเทศนี้ นะครับบัดนี้เนี่ยนะครับได้กลับมาควบคุมอำนาจโดยเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ย แต่ว่าสิ่งที่จะควบคุมไม่ได้คืออารมณ์ความรู้สึก ของคนไทยผู้รักความยุติธรรมทั้งหลาย นะครับคือกระบวนการยุติธรรมมันป่นปี้หมดแล้ว นะครับผมเองจะรู้สึกอย่างไรเนี่ยนะครับขึ้นศาลเมื่อคำพิพากษาก็เป็นที่ยุติผมก็เดินเข้าสู่เรือนจำนะครับยังไม่อีนังขังขอบทุกครั้ง นะครับจะเข้าวันที่ครั้งที่หกเมื่อไหร่ก็ไม่รู้แต่เพียงแต่ว่านะครับเราต้องการรักษากฎของบ้านเมืองกันเอาไว้ นะครับไม่มีปัญหาอะไร เพียงแต่ว่าณขณะนี้เราจะปล่อยให้มีอภิสิทธิชนเกิดขึ้นมาได้อย่างไร นะครับกระบวนการยุติธรรมมันจะปนปี้เพราะคนคนเดียวได้อย่างไร เพราะกระบวนการยุติธรรมจะต้องรักษาไว้ซึ่งคนทุกคน ก็ถ้าไม่ยอมรับกระบวนการการพิจารณาจะไปยอมรับถึงการกระทำความผิดได้อย่างไรก็สารภาพสิ้นแล้วเนี่ย สำนึกแล้วเนี่ยแต่ไม่ยอมเข้ากลับเข้าไปในเรือนจำคือถ้าพิสูจน์อย่างชัดเจนว่าป่วยจริงเนี่ย ก็ไม่มีใครขัดข้องนะ แต่วันนี้เนี่ยนะครับเวลาไปถามใครใครก็โดดหนีทั้งนั้นถามนายกนายกก็หนี ถามรัฐมนตรีก็หนีข้าราชการเนี่ยนะครับก็แบ๊ะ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  เพราะว่าถ้าจริงเนี่ยครับแถลงเป็นรายสัปดาห์ถูกซักพาไปดูอะไรกันไปดูกัน ถ้าทุกคนแลเห็นก็ไม่มีปัญหาอย่างไรตรงไปตรงมากับประชาชน แต่เพราะนี่ครับไม่ตรงไปตรงมากับประชาชนจึงเต็มไปด้วยข้อสงสัย และข้อสงสัยนี้เนี่ยนะครับ จะนำพาไปสู่ความขัดแย้งใหญ่และวิกฤตของสังคมในอนาคตคือวันนี้ไม่มีอะไรนะแต่ว่าพอวันข้างหน้า ถ้าคนไทยบอกว่ามันมากไปแล้วนะ ผมว่านี่จะเกิดเรื่องขึ้นมาใหม่ นะครับใครคิดว่าจะมีอำนาจเนี่ยนะครับ จนเต็มที่ทำอะไรก็ได้ก็ก็ลองก็ลองดูก็คือหมายความมีระเบียบมาแล้วเอาวันไหนก็ได้คือหมายความว่าต้องการจะ ไปอยู่บ้านวันไหนก็ทำได้แล้วในระเบียบเข้าคุณสมบัติทุกข้อแล้ว
ครับโอ้โห และ ประชาชนไทยจะรู้สึกยังไงช่วยตอบแทนหน่อยว่า จะ ต้องติดคุกไม่ต่ำกว่าห้านายข้าราชการระดับใหญ่ไม่ว่าจะเป็นแพทย์ไม่ว่าจะเป็นระดับอธิบดีต้องติดคุกแน่นอนหลังจากนี้นะครับแล้วก็คนคนหนึ่งหลุดแต่อีกสี่ห้าคนเนี่ยเข้าไปติดคุกท่านจตุพรมีความเห็นยังไงครับ
คือในอดีตมีตำรวจมีเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์มีข้าราชการจำนวนมากนี่เขาติดคุกนะ
ครับ
ผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยอึดอัดที่สุดแต่ไม่รู้จะทำยังไง นะครับเพราะหน่วยงานเนี่ยมันถูกกำกับโดยนักการเมือง และก็นักการเมืองเองเนี่ยนะครับก็รู้ว่าใครมีบารมีสูงสุด ดังนั้นเนี่ยนะครับเราก็เห็นใจข้าราชการนี่โดยความรู้สึกโดยเนื้อแท้ เพราะน้ำท่วมปากก็ทั้งนั้น นะครับความลับไม่มีในโลกอะไรหรอก นะครับเพราะว่าคนที่เขาไม่ได้รับประโยชน์และจะเดือดร้อนกันนั้น เขาก็มีความรู้สึกที่ทุรนทุรายกันนะครับจำนวนจำนวนมากนะครับอาการแบบนี้เนี่ยเราเองก็เห็นกันอยู่ว่า นะครับฝีกำลังจะแตก แต่ก็วัดใจกันนะครับก็ไม่รู้ว่าประกาศใช้ตั้งแต่วันที่หกเนี่ย พิจารณาไปแล้วหรือยังกันเสียด้วยซ้ำเหมือนตอนยื่นถวายฎีกาเนี่ยนะครับอ้างว่าเอกสารทางการแพทย์ภาษาอังกฤษเป็นปึกอะ
อืม อืม
จะต้องใช้เวลาในการแปลพริบตาเดียวก็เสร็จแล้วเนี่ย
ครับ
ซึ่งทุกอย่างเนี่ยนะครับมันไม่ปกติ ดังนั้นผมเองก็ก็เห็นว่าเรื่องนี้เนี่ยอย่างไรก็ตามก็ เป็นการทายท้าสังคมไทยว่า สังคมไทยจะทนได้หรือเปล่า ก็เพราะฉะนั้นก็ท้าเลยว่าถ้าต้องการแบบนี้ก็เอาเลย นะครับไม่มีปัญหาอะไร
นะผมชอบท่านจตุพรมากท้ามาหนึ่งครั้งแล้วเขาไม่กล้าจำได้ไหมครับไอ้พรบกู้เงินท้าเลยมึงกู้เลยมันไม่กล้าเออไอ้นี่ท้าอีกแล้วนะครับว่าแน่จริงก็ประกาศเลยเออผมก็อยู่ข้างคุณจตุพรนะครับว่าถ้าออกมาละไปไหนไปด้วยกันกูไปด้วย ไม่ไหวแล้วครับมันมันมันหนักหนาเกินกว่าปกติแล้วครับต้องเอาคนเข้าไปแลกเยอะแยะขนาดนี้เพื่อคนคนเดียวไม่น่าถูกต้องนะครับ
ครับ ครับ
สำหรับท่านจตุพรเองพรรคพวกโดนเข้าไปอื้อเลยจะรู้สึกยังไงครับช่องสิบสามนี่ก็โดนไปท่านหนึ่งนะครับคือท่านชัยวัฒน์สินสุวงศ์ล้มละลายไปเลยแล้ว
ครับ ครับ
เป็นธรรมเหรอครับเนี่ยไปทำเพื่อ เพื่อประเทศไม่ได้เพื่อตัวเองเลยนะครับ
ไม่ ไม่มีเรื่องตัวเองเลยครับทุกคดีความหรือเข้าใจกันทุกฝ่าย
ครับ
นะครับผมก็บ้านกำลังจะถูกยึดก็ไม่ได้ต่างกันนะครับ
ครับโอ้โห
ชะตากรรมเดียวกัน
ครับ
นะครับก็เราเองก็ต้องการว่าเอาละนะครับ อะไรจะเกิดก็ต้องเกิดเพียงแต่ว่าเราต้องรักษาหลักการของบ้านเมืองเอาไว้ นะครับเพราะว่าทุกทุกคนที่ออกมาต่อสู้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องส่วนตัวมันไม่มีเรื่องส่วนตัวใดๆทั้งสิ้น
ครับ
แต่ว่าเป็นเรื่องหลักของบ้านเมืองวันนี้หลักของบ้านเมืองมันถูกทำลายเสียสิ้น และบ้านเมืองมันจะอยู่อย่างไร มันเหมือนประเทศที่กำลังจะล่มสลาย
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นผมว่าคนไทยเนี่ยในฐานะเจ้าของประเทศและกมลสันดานในจิตใจที่รักความเป็นธรรมนั่น นะครับท่านก็ต้องผมว่าต่างคนต่างคิดกันหมด
ครับ
ไม่ต้องบอกให้เขาคิดผมว่ามันอยู่ในในใจกันหมด
ครับ
เป็นแผลในใจขนาดใหญ่กันทั้งสิ้น
แหมตรงไปตรงมา ต้องขอบพระคุณท่านมากนะครับเพราะว่าท่านกรุณาให้เวลากับแฟนๆช่องสิบสามคอยเลยบอกว่าโอ้จตุพรฮอตจริงๆอิสาอิจฉามากเมื่อไหร่จะกลับมาใหม่แล้วก็กลับมาแล้วนะครับ
ครับครับ
ค่ะขอบคุณ
ครับครับ
แฟนๆก็ถาม
ค่ะ
ผมกราบกราบขอบพระคุณครับกราบขอบพระคุณครับพี่ครับ
เพียบเลย ครับขอขอบพระคุณนะครับที่ให้เวลา
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับครับ
สวัสดีครับ
สวัสดี
ผมครับครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ก็โอ้โหเขาฮอตมากเลยนะครับเมื่อเช้าอยู่เนชั่นบ่ายก็ไปอีกช่องหนึ่งโอ้โหแต่ก่อนเป็นแฟนแฟนพันธุ์แท้ช่องสิบสามเลยแต่ว่าตอนนี้โอ้โหเห็นท่านเดินสายแล้วหนักหนา
ค่ะ ใช่ เรียกว่าท่านเดินสายค่ะเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยค่ะประมาณช่วงช่วงบ่ายๆก็ไปที่
อืม
Workpoint
เออไปก็เต็มที่เลยนะครับ